อ่ะอ่ะวันนี้เราเป็นตัวแทนของบัสมารับรางวัลเลยครับลูก รับรางวัล
อ๋อ ตื่นเต้นครับ ปกติอยู่ข้างหลังแล้วมีเพื่อนช่วย ก็อุ๊ยโทษครับ วันนี้วันนี้มารับรางวัลนะครับเอ่อ The Headline ก็เป็นเอ่อ Person of the Year นะครับผมก็มารับแทนเพื่อนๆทั้งสิบสองคน เพราะว่าต่างคนก็ต่างติดภารกิจแบ่งหน้าที่กันมาครับผม
อ่าเอเป็นยังไงบ้างครับกับรางวัลนี้
ครับผมก็เอาจริงวันนี้เป็นวันที่ตื่นเต้นมากเลยครับเพราะว่าปกติมารับรางวัลนี้ก็แบบนี่สิบสองคนก็เหมือนแบบขึ้นเวทีด้วยกันสิบสองคนอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้เราขึ้นมาสองคนนะครับมีความแบบตื่นเต้นมากๆในการรับรางวัลรอบนี้ครับ
มันเลยทำรู้สึกว่าเราก็แบบที่เมืองจีนก็นิยมเราเลยเรารู้สึกดีใจไหม
อุ้ยเอาจริงก็ไม่รู้มาก่อนเลยครับผมแต่ว่าถ้ามีแฟนๆชาวจีนติดตามวงบัสเราก็ดีใจครับผมเพราะว่าเผื่อวันหนึ่งได้ไปจีนอะไรเงี้ยครับ
เออเราได้ไปมาอย่างกับเราก็มีแฟนมีที่นู่นบ้าง
อืม
อ๋อจริงๆเรามีแฟนมีตที่ประเทศญี่ปุ่นครับผมแต่ว่าทางทางจีนตอนนี้ยังยังไม่มีโอกาสได้ไปครับ
อืมอ่ะเออยากขอบคุณใครไหมครับสำหรับวันนี้
ครับผม ครับผมก็ขอบคุณทางงานมากเลยนะครับที่ให้รางวัลนี้ให้พวกเรานะครับพวกเรารู้สึกดีใจมากเพราะว่าพวกเราก็แบบว่าเรียกว่าเราก็เราก็เหมือนแบบว่ามีแผนที่อยากจะแบบว่าขยายแบบว่าให้คนรู้จักพวกเรามากขึ้นแบบว่าทั้งในเอเชียหรือว่าทั้งทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยครับพวกเราก็รู้สึกดีใจมากเลยที่วันนี้ได้รางวัลที่เป็นเกี่ยวกับไทยจีนนะครับขอบคุณมากๆครับ
อืม อย่างวันนี้เป็นไงบ้างออกงานสองคนมันรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้โหก็จริงๆถามว่าวิวไหมก็ไม่ได้วิวมากครับแต่ว่าก็มีความไม่ชินนิดหน่อยปกติเราก็จะมีเพื่อนเยอะกว่านี้นะครับผมก็มีอะไรที่ไม่เคยทำก็ต้องทำอย่างเช่นไม่เคยพูดมาก่อนเลยเมื่อกี้ก็ต้องพูดบนเวทีซึ่งก็
อ่า เอเป็นไงบ้างลูก
ครับก็เหมือนกันเลยครับแบบว่ามีอะไรหลายๆหลายๆอย่างที่แบบว่าปกติไม่ค่อยได้ทำซึ่งวันนี้คือทั้งเรื่องการของพูดเรื่องพูดพูดบนเวทีแล้วก็พูดภาษาจีนบนเวทีด้วยแบบว่าตื่นเต้นมากๆแล้วก็
อ่า อืม
เออครับผม
แต่อย่างที่ผ่านมาเราก็ใช้ชีวิตด้วยกันค่อนข้างบ่อยแม้อยู่ญี่ปุ่นก็ได้นอนห้องเดียวกันนู่นนี่เป็นยังไง
อ๋ออันนั้น Buzzing ครับ
เออ
Buzzing Buzzing Japan ครับผมเรียกว่าเป็นรายการ Variety นะครับทุกคนก็ไปดูไปดูกันได้นะครับผมที่ช่อง
อ่าฝากด้วยฝากด้วย
<laughs> Bus Because of You I Shine นะครับ Channel นะครับก็นั่นแหละครับผมรู้สึกว่าทั้งผมทั้งเขาแล้วก็เพื่อนอีกสิบคนก็สนิทกันมากๆเราก็ใช้ชีวิตกันร่วมกันมานานมากวันนี้เรามางานกันสองคนก็จะเหงาๆนิดนึงครับผม
เออมันรู้สึกไงบ้างหลายคนรู้สึกว่าเสียงในหัวตอนนี้มันเริ่มเป็นจริงแล้วหมายถึงว่าหลายคนก็จับบอกว่าอยากให้คุยกันอยากให้คุยจนคอนเสิร์ตก็ร้องเพลงคู่กันออกรายการก็มีการแบบนู่นเนี่ยมันเราได้รู้จักกระแสนี้ไหม
โอ้ยจริงๆเราก็หมายถึงว่าก็ล่าสุดก็เพิ่งร้องเพลงด้วยกันไปครับผมแล้วก็ดันมีโอกาสได้มางานรับรางวัลเป็นตัวแทนเพื่อนๆอีกก็เอาจริงก็ทุกๆอีเวนท์ที่เราไปมาด้วยกันผมว่าก็ตื่นเต้นทุกอันเลยล่าสุดก็ขึ้นไปร้องเพลงก็ตื่นเต้นมาก
เออ
ใช่ครับ
วันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆครับขึ้นไปพูดก็ยังคุยกันอยู่เลยว่าเอ้ยตื่นเต้นกว่าเวลาขึ้นไป perform บนเวทีครับ
จริงครับ
เออเอเอเป็นไงบ้างหลายคนรู้สึกว่าพี่ภูเป็นเด็กดื้อไหมหรือว่ายังไง
เด็กดื้อเหรอครับผมว่าก็อาจจะนิดนึงนะครับครับผม
เออ
เอาละ
เออดื้อยังไงยังไง
ก็
เขาบอกเขาไม่ดื้อ
ไม่ดื้อเหรอครับ
ไม่ค่อยดื้อ
ก็ ผมว่าก็แล้วแต่คนคิดแล้วกันครับแต่ว่าแต่ว่าก็
เออ
ก็ใช่ครับดื้อนิดนึงครับ
เอออ่ะแล้วภูรู้สึกไงเราบอกเราไม่ดื้อแต่เอบอกว่าดื้อ
ก็ตาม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 ที่เขาคิดก็ได้ครับผมหมายถึงว่า
เออ
ก็เขาเขาบอกว่าดื้อก็ดื้อครับแต่ว่าว่าวันนี้ผมว่าผมไม่ดื้อแล้วกันวันนี้เราช่วยกันทำหน้าที่ได้ดีครับ
เออหลังจาก
จริงครับจริงครับ
เออหลังจากที่ร้องเพลงคู่บนเวทีปีหน้ามันจะมีเพลงคู่สำหรับเราจริงๆมะ เราอยากให้มีมะหมายถึงว่าเป็น unit เราสองคนอ่ะ
อ๋อหมายถึงว่าเพลง ยังไม่มีแผนนะยังไม่มีแผนนะผมก็จริงว่าเราก็ทำงานด้วยกันสิบสองคนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับผมก็
ใช่ครับ
รอดูว่าปีหน้าจะปล่อยซิงเกิลอะไรบ้างก็ติดตามกันเลยครับ
อ่า อ่ะสุดท้ายอยากให้ภูให้กำลังใจน้อง
อ๋อน้องชาย
เออเป็นไงบ้างน้องจะแข่ง
อุ้ยน้องชายก็เห็นล่าสุดก็ยิงเข้าด้วย
เออ
ดีใจแทนน้องเหมือนกันก็ เห็นเขาซ้อมตั้งใจซ้อมแล้วก็เป็น time เรียกว่าใช้เวลากับ part นั้นเยอะมากก็เป็นกำลังใจให้ทุกก้าวที่เขาจะต้องผ่านไปให้ได้นะครับผมก็จะไปเชียร์น้องนี่แหละแต่ว่ายังไม่บอกว่าไปวันไหน
เออเพราะว่าน้องเคยสัมภาษณ์ว่าที่เขาแข่งเขาเขาทำเพื่อที่ต้องการทำแทนพี่ชาย
โอ้ใช่ใช่เคยดูอยู่ก็น่ารักซึ้งใจมากคือเราก็เคยเล่นกีฬาด้วยกันแต่ว่าวันนี้เราอาจจะเหมือนว่าไม่ได้มีเวลาที่จะไปเล่นด้วยกันแล้วก็ฝากทุกอย่างไว้กับน้องนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าเหรียญทองจะเป็นของประเทศไทยหรือเปล่าครับ
เออครับผมโอเคขอบคุณครับอินเสิร์ตครับ
ครับ
ครับ
เอเอพี่ภูลูกกล้องพี่เอเอลูกอ่ามีความสุขเออมีความสุขเออติดตามทุกเทปเลยนะ
เสร็จแล้วทางนี้นะคะ มาฝั่งแบบเบลนะ มากล้องนี้ก่อนนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคค่ะกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะมาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามวิดีโอนะคะ
ต่อ
ก็นี้นะก็นี้นะก็นี้กันนะหนึ่งสองสามครับ หนึ่งสองสามครับแน่นอนนะจ๊ะ หนึ่งสองสามครับขอบคุณครับ อ่ะสองคนก็นี้นะอ่ะสองคนก็นี้ก่อนนะ